จะขยายบ่อตกตะกอนแต่มีพื้นที่จำกัดเทคโนโลยีนี้อาจจะช่วยคุณได้ครับ ถังตกตะกอนเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญในระบบบำบัดน้ำไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำดีหรือระบบบำบัดน้ำเสียเพราะถังตกตะกอนจะทำหน้าที่แยกน้ำใสออกจากตะกอนโดยตะกอนจะจมลงสู่ก้นถังส่วนน้ำใสจะลอยขึ้นสู่ด้านบนจากนั้นเราก็นำน้ำใสเข้าสู่กระบวนการถัดไปโดยหลักการทำงานง่ายๆของถังตกตะกอนนั้นก็คือการพักน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งในถังตกตะกอนจากนั้นตะกอนก็จะจมลงสู่ก้นถังส่วนน้ำใสก็จะอยู่ด้านบนนั่นเองกระบวนการตกตะกอนนั้นสามารถทำได้ทั้งการใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการตกตะกอนหรืออาจจะใช้สารเคมีเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ตะกอนมีการจับตัวจนมีน้ำหนักมากขึ้นและตกตะกอนได้เร็วขึ้นเมื่อกระบวนการตกตะกอนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการดึงน้ำใสที่อยู่ด้านบนไปใช้ในกระบวนการถัดไปส่วนตะกอนที่จมอยู่ด้านล่างของบ่อตกตะกอนนั้นก็จะถูกสูบไปเพื่อทำการรีดหรือกำจัดตามแต่ผู้ออกแบบระบบจะออกแบบไว้สำหรับถังตกตะกอนนั้นก็จะมีอยู่2รูปทรงก็คือทรงสี่เหลี่ยมและทรงกลมหลักการทำงานของถังตกตะกอนนั้นจะต้องอาศัยพื้นที่หน้าตัดเพื่อนำมาคำนวณค่าความเร็วน้ำล้นโดยค่าความเร็วน้ำล้นดังกล่าวจะต้องช้ากว่าความเร็วของการตกตะกอนดังนั้นพื้นที่หน้าตัดของบ่อตกตะกอนจึงเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดค่าและออกแบบบ่อตกตะกอนเมื่อเราทราบหลักการดังนี้แล้วพื้นที่หน้าตัดหรือขนาดของบ่อตกตะกอนจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องออกแบบให้ถูกต้องเพื่อให้สามารถตกตะกอนได้อย่างสมบูรณ์มิฉะนั้นตะกอนก็จะหลุดออกไปพร้อมกับน้ำใสที่ไหลขึ้นด้านบนในกรณีที่โรงงานของเรามีพื้นที่จำกัดแต่เราต้องการขยายความสามารถในการตกตะกอนปัจจุบันมีเทคโนโลยีถังตกตะกอนที่เรียกว่าถังตกตะกอนแบบลาเมลล่าซึ่งจะมีแผ่นตกตะกอนทำมุมเอียงกับถังตกตะกอนโดยแผ่นตกตะกอนจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนพื้นที่หน้าตัดที่เพิ่มขึ้นในแนวระนาบจำลองทำให้สามารถเพิ่มความสามารถในการตกตะกอนเพราะมีพื้นที่หน้าตัดที่เพิ่มขึ้นโดยหากเทียบความสามารถในการตกตะกอนกับขนาดเดิมแล้วนั้นจะสามารถเพิ่มความสามารถในการตกตะกอนได้ถึง 100% ขึ้นไปโดยหลักการทำงานของถังตกตะกอนแบบลาเมล่านั้นน้ำจะไหลจากก้นถังขึ้นสู่ด้านบนโดยตะกอนก็จะชนกับแผงดักตะกอนและจมลงสู่ด้านล่างเมื่อคุณประยุกต์ใช้ถังตกตะกอนแบบลาเมล่าแล้วหากคุณมีพื้นที่จำกัดคุณก็จะสามารถเพิ่มความสามารถในการตกตะกอนได้นั่นเองพบกับ 3 รายการใหม่จาก GOTCORP Channel รายการแรก GOT Q&A Uncut ถามตอบจากประสบการณ์จริงของผมเหมาะสำหรับผู้เริ่มเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมรายการที่ 2 GOT Guest Talk มาอัปเดตสินค้าและเทคโนโลยีใหม่ๆจากบุคลากรของผู้ผลิตโดยตรงและรายการสุดท้าย GOT Tech Talk ไขข้อสงสัยโดยผู้ชำนาญการหรือ Specialist เพื่อเจาะลึกลงไปใน Product หรือเทคโนโลยีต่างๆฝากด้วยนะครับผม